วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนเนาะคำว่าละคนคืออะไรก็คือการเอามารวมกันนะคะ ก็คือการเอาการบวกการลบมารวมกันในหนึ่งข้อเนาะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าโทรทัศน์ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตู้เย็นราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แม่มีเงินอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่แม่ว่าแม่ต้องการซื้อทั้งสองอย่างเลยดังนั้นแม่ยังขาดเงินอีกเท่าอีกกี่บาทนะคะ ดังนั้นข้อนี้ เนาะ อ่ะข้อนี้เราจะต้องมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือ เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าแม่จะต้องจ่ายเงินค่าโทรทัศน์กับค่าตู้เย็นทั้งหมดทั้งหมดกี่บาทเนาะ ดังนั้นเราจะต้องนำ ค่า นะคะ เราจะต้องนำค่า โทรทัศน์ก็คือ หนึ่งหมื่นสอง พัน บาท มารวมกับ ค่าตู้เย็นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าแม่จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้แม่มีเงินอยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมคะ ดังนั้นอยากรู้ว่าแม่ยังขาดเงินอีกเท่าไหร่ถึงจะพอกับ ค่าตู้เย็นกับค่าตู้เย็นเอค่าตู้เย็นกับค่าโทรทัศน์คือก็ต้องเอามา ลบกันเนาะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของเราแล้ว นั้นเท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อ่ะจากนั้นเรามาเขียนแสดงวิธีทำค่ะ อ่าทุกครั้งที่เราเรียนเนาะถ้าเกิดมันมีวงเล็บเราจะต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่แสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาเราก็เหมือนกันเลยค่ะ หาคำตอบในวงเล็บก่อนเนาะ ซึ่งเริ่มจาก หนึ่งหมื่นสองพัน เราก็เขียนตามข้อความของ หนึ่งหมื่นสองพัน เลยเนาะ ก็คือ อ่า โทรทัศน์ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อ่าอย่าลืมบาทข้างหลังนะคะ ต่อมาบรรทัดที่สองก็คือ อ่าตู้เย็น ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนาะมามาบวกกัน นะคะ จากนั้น ขีดเส้นใต้ค่ะ เราจะมาหาคำตอบ ซึ่งคำตอบของ ในวงเล็บนี้ก็คืออะไรนะคะ ราคาของโทรทัศน์แล้วก็ตู้เย็นคือ เงินที่แม่จะต้องจ่ายใช่ไหม ดังนั้นบรรทัดที่สามนี้เราจะเขียนว่าไงดีเอ่ย เอ่อบรรทัดที่สามเราอาจจะเขียนว่าแม่ นะคะ แม่ต้อง จ่ายเงิน อ่าจ่ายเงินทั้งหมดก็ได้อ่าจ่ายเงินทั้งหมด เนาะเก้ามาบวกกันนะคะเอาศูนย์บวกเก้าเป็นเก้าเนาะศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้าเดี๋ยวนะเอาสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอ่ารู้แล้วตอนนี้ นั่นแสดงว่า แม่จะต้องจ่ายเงิน อยู่ที่ นะคะสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าเราตอนนี้เราได้คำตอบในวงเล็บแล้วเนาะ นะต่อมา เราก็ต้องเอา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาลบกับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ซึ่งข้อความข้างหน้าของมันก็คือ อ่าแม่ มีเงิน อ่าอยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนั้นเขาถามว่าถ้าแม่ต้องการซื้อทั้งสองอย่างเลยอ่ะแม่ขาดเงินกี่บาทเนาะตอนนี้ข้อนี้อันต้องเอาไปลบนะคะดังนั้นบรรทัดนี้เราก็ต้องเขียนสุดท้ายเลยเขียนสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบก็คือ แม่ยัง ขาดเงิน อ่าอีก กี่บาทไม่ต้องมาเนาะอ่าจากนั้น ขีดเส้นใต้หาคำตอบเลยค่ะเอาเก้าลบศูนย์ เก้าลบศูนย์เหลือ เก้า เก้าลบศูนย์เหลือเก้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ เจ็ดลบแปด เจ็ดลบแปดไม่ได้เพราะเจ็ดมันน้อยกว่าแปดดังนั้นเจ็ดต้องมายืมหนึ่ง สอง สองให้ยืมไปก็จะเหลือหนึ่ง เจ็ดยืมมาก็กลายเป็นสิบเจ็ดนะคะดังนั้นเอาสิบเจ็ดลบแปดก็จะเหลือ เก้า หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นี่อันนี้เราได้คำตอบแล้ว ค่ะ นั่นแสดงว่าแม่ยังขาดเงินอีก เก้าพันเก้าสิบเก้า บาทนั้นตอบ บรรทัดจะไม่พอแหละอ่ะตอบ แม่ยัง ขาดเงิน อีก เก้าพัน เก้าสิบเก้า บาท อ่ะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนนะคะซึ่งถ้าเกิดหนูสังเกตเห็นว่าบรรทัดที่สามที่เราได้เนี่ย ตรงเนี้ย เราจะต้องเขียน จากตรงไหนซึ่งตรงนี้เรายังไม่สามารถนำสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบมาเขียนได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเนาะดังนั้นอันนี้หนูต้องอาจต้องคิดเองหน่อยด้วยความเข้าใจของหนูเองนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ อ่ะตัวอย่างข้อนี้ เขาบอกว่าวันนี้ลาแกล้งล้มทำเกลือหกในลำธาร ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ หกสิบ กิโลกรัม ซึ่งน้อยกว่าเมื่อวาน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมเขาถามว่าสองวันนี้ลาทำเกลือหกกี่กิโลกรัมอ่ะเขาถามหาสองวันนี้นะมีวันนี้กับของเมื่อวานนะคะดังนั้นเขาถามหาสองวันนี้ทำเกลือหก รวมกันเท่าไหร่ก็ดังนั้นข้อนี้เอาไป เอาไปบวกเนาะอ่ะไปบวกก็คือเอาของ เอ่อเกลือของวันนี้ อ่าวันนี้บวกกับของเมื่อวาน นะคะอ่า ซึ่งในสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้เขาบอกว่าวันนี้ลาแกล้งทำเกลือหกในลำธาร ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัมดังนั้นแสดงว่า วันนี้ก็เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัมบวกกับของเมื่อวาน เนาะซึ่งของเมื่อวานเขาบอกว่าซึ่งน้อยกว่าเมื่อวาน อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมดังนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อวานอะลาแกล้งทำเกลือหกอะกี่กิโลกี่กิโลกรัมนะอยากรู้ว่าเขาบอกว่านี่น้อยกว่าของเมื่อวานแสดงว่าของเมื่อวานจะต้องมากกว่าของวันนี้ใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ต้องเอามาของเมื่อวานต้องเอามาบวกกันก็คือเอาของ วันนี้ก็คือ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนาะมาบวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนี่เราก็จะรู้แล้วว่าเมื่อวานอะลาทำเกลือหกเท่าไหร่เนาะนี่ได้ ประโยคสัญลักษณ์แล้วค่ะอ่าอย่าลืมนะคะประโยคสัญลักษณ์นะคะเขียนเสร็จอย่าลืมเท่ากับแล้วก็กรอบสี่เหลี่ยมเนาะอ่ะจากนั้นเรามาแสดงวิธีทำค่ะ เวลาเขียนวิธีทำเนาะอะไรเอ่ย เราต้องทำของเมื่อวานก่อนนะคะซึ่งของเมื่อวานเขาเขียน มาแบบนี้เลย ดังนั้นเราก็ต้องเขียนตามของเขาไปเลยก็เขียนไปเลยตามข้อความนะคะอ่าวันนี้ลา แกล้งทำ เกลือใน ลำเอ้ยเกลือหก ลบก่อนขอลบก่อนอ่ะ วันนี้ ลา แกล้งล้ม ทำเกลือ อ่าทำเกลือหก ใน ลำธาร ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม อ่ะจากนั้นเราเอามาบวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะเราก็เขียนข้อความของ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ ซึ่ง อ่ะ น้อยกว่า เมื่อ วานเนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนั่นแสดงว่า ในบรรทัดที่สามตอนนี้ในวงเล็บที่เรากำลังหาคำตอบอยู่ก็คือเป็นคำตอบของ เมื่อวานที่ลาเขาทำเกลือหกนะคะดังนั้นบรรทัดที่สามเราอาจต้องเขียนว่า เมื่อ วานเนาะลาทำเกลือหกแบบแบบนี้ก็ได้นะหกในลำธารอ่ะ เมื่อวานเนาะเราจะรู้ละลาทำเกลือหกในลำธาร ที่เอามาบวกกันเลยค่ะเอาศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง เจ็ดทดอีกหนึ่งเป็นแปดบวกอีกสี่เป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งเนาะห้าทดอีกหนึ่งเป็นหก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดอ่ากิโลกรัมดังนั้นเรารู้แล้วว่าเมื่อวานลาทำเกลือหก ในลำธาร เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะคะจากนั้นเราก็เอา เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ ไป บวกกับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนาะนะเราก็ต้องมาเขียนของ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ อีกทีนะคะนะเราก็เขียนไปวันนี้ลา แกล้งล้มนะทำเกลือ หก ในลำธาร ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ อ่ากิโลกรัม หลังจากนั้นมาบวกกันและสุดท้ายแล้วค่ะบรรทัดสุดท้ายแล้วเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเลยก็คือ สองวันนี้ อ่าลาทำ เกลือ หก กี่กิโลกรัมกี่กิโลกรัมไม่ต้องเอามาเขียนนะคะเพราะว่าเรากำลังหาคำตอบแล้วเนาะจากนั้นขีดเส้นใต้หาคำตอบได้เลย นะคะเอาศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สามบวกหกเป็นเก้า สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองดังนั้นได้คำตอบแล้วสองวันนี้ลาทำเกลือหกรวมกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมค่ะนะสุดท้ายตอบตอบ นะคะ ตอบเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบอีกครั้งหนึ่งนะก็คือ สองวันนี้ ลาทำเกลือ หก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนั่นเอง